คุณ คุณ อนันต์คะ ตื่นได้แล้ว
นี่ผมหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ไม่นานมากหรอกค่ะ
ทำไมผมรู้สึกว่ามันนานมากๆ
มันอาจจะเป็นความสบายใจ <laughs> เวลาที่คุณนอนบนตัก แต่ความรู้สึกมันก็เหมือนกับว่า เวลาไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
คุณเนี่ย31 ปีก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
แต่อีกไม่นานคุณก็จะไปแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
นี่ผมกำลังจะเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เลยนะคุณ
ก็นั่นนะสิ มันเป็นความฝันของคุณนะนะ แล้วมันเหมือนมันเพิ่งผ่านมาเองนะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ก็จำได้นะ ตอนที่คุณเจอหนังสือเล่มนั้นอะแล้วคุณก็อ่านมันไม่หยุด มันเหมือนมันกำลังจะดูดคุณลงไปในหนังสือเลยอะ
20 seconds and counting. T minus 15 seconds. Guidance is internal.
ผมว่านะ
12, 11, 10,
ผมนี่แหละ ตั้งใจจะให้มันดูดผมลงไป
9. Ignition sequence start.
มากกว่า
6, 5, 4, 3, 2, 1,
มันเป็นฝันที
0.
่
All engine running.
ไกลมาก
Liftoff. We have a liftoff.
ผมไม่เคยฝันไกลขนาดนี้มาก่อน
32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11.
Oh, boy. Oh, boy, it looks good, Wally. Nobody must be leaving down. Reporting level 1 pitch program to Apollo 11. Building shaking. We're getting that buffeting we've become used to.
แล้วคุณจะเป็นอะไรไหม
What a moment. Man on the way to the moon.
คุณจะเป็นคนแรก และก็เป็นครั้งแรกของพวกเขาด้วยนะ
Great sight.
แน่นอนสิคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ
Looks like a good trajectory so far, doesn't it, Wally? Very good, very good. That's
คุณดูแลตัวเองให้ดี ผมหลับไปนานแค่ไหนแล้ว แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามัน นานมากๆนิรันดร์วันนี้ ก็ยังเหมือนนิรันดร์เมื่อ31 ปีก่อน ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคุณเนี่ย
อีกนานไหมคุณจะกลับมา
ก็72 ชั่วโมงเอง
72 ชั่วโมง ของใคร ของคุณหรือของฉัน
มันเป็น72 ชั่วโมงของเรามากกว่า ผมฝากคุณดูแลต้นลานรดน้ำมันที่หน้าบ้านด้วยนะ
แต่ฉันอยากให้คุณกลับมา ดูมันออกดอกด้วยตัวของคุณเอง
65%, three engines running normally, three good fuel cells, three good APUs. Engines throttling up, three engines now at 104%.
Challenger, go at throttle up.
Roger, go at throttle up.
It happened just over 1 minute into flight.
1 minute 15 seconds. Velocity 2,900 feet per second. Altitude 9 nautical miles. Downrange distance 7 nautical miles.
From Mission Control, silence.